เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นก็จะมาทำปุ๋ยสูตรน้ำหมักขี้วัวกันนะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าขี้วัวเขาก็จะมีไนโตรเจนสูงมากเลยค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าการใช้ขี้วัวแห้งหรือว่าขี้วัวสดก็จะมีผลเสียมากกว่าผลดีได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้ต้นไม้ของเราช็อกปุ๋ยได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ มิ้นเลยจะนำขี้วัวมาแช่ทิ้งไว้1คืนนะคะ โดยมิ้นจะใช้น้ำถังนี้มิ้นจะใช้น้ำ5ลิตรนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ขี้วัว1แก้วนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้1คืนเลยค่ะ เราจะเจือจางขี้วัวก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ขี้วัว ไปในพืชโดยตรงเลยก็จะทำให้พืชของเราช็อกได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้หมักปุ๋ยน้ำขี้วัวทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ น้ำของเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราหมักเขาได้แล้วนะคะ มิ้นก็จะใช้ตัวนี้กรองนะคะ เพื่อที่จะไปรดพืชผักของเราค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ ขี้วัวสดหรือว่าไปโรยพืชผักของเราเลยก็อาจจะทำให้ พืชของเราช็อกปุ๋ยได้นะคะ เศษที่เรากรองนะคะ เราก็สามารถนำเขากลับมาแช่น้ำไว้ได้เหมือนเดิมนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนไม่มีสีเลยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้มิ้นจะพาเพื่อนๆไปรดค่ะ น้ำขี้วัวนะคะก็เปรียบเสมือนอาหารเสริมจานด่วนสำหรับพืชได้เลยนะคะ เขาก็จะคล้ายกับเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ